สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับที่คุณมีประสบการณ์กับชีวิต โดยไม่ต้องมีความกังวล ไม่ต้องเสแสร้งว่าตัวเองแข็งแกร่ง ไม่ต้องแกล้งยิ้มเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความเจ็บปวด แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าชีวิตเป็นเรื่องที่เบาจริงๆ รู้สึกว่าอยู่กับตรงนี้แล้วเป็นอิสระได้จริงๆ หลายคนครับเราใช้ชีวิตไปกับการรอ การอยู่กับความหวัง แล้วให้เรื่องของความสุขมันเกี่ยวกับเงื่อนไขที่มันจะเกิดขึ้นตามที่ใจต้องการ เราเชื่อว่าวันหนึ่งเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์ในตอนสุดท้าย เราคงจะสามารถปล่อยให้ตัวเองรู้สึกสงบใจได้ที่สุด แต่ความจริงครับ วันที่เพอร์เฟกต์แบบนั้นมันจะมาไม่ถึง พระพุทธเจ้าได้สอนกับเราว่าความสงบมันไม่ใช่อะไรที่เราต้องคำนึงถึง หรือไขว่คว้าจากอนาคต มันไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราแก้ไขทุกๆปัญหา หรือควบคุมอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น ความสงบครับ มันอยู่ตรงนี้ อยู่กับตรงที่ณโมเมนต์ขณะนี้ ในช่วงเวลาที่เรานั้นไม่พยายามวิ่งหนี ไม่ได้พยายามจะต่อต้าน แต่เป็นแค่การกลับมาอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้อย่างตรงไปตรงมา ถ้าคุณเหนื่อยกับการอยู่ในหัวของตัวเองถ้าคุณอยากจะปล่อยวางกับความกังวล แล้วรู้สึกว่ามีชีวิตอีกครั้ง สี่บทเรียนในคลิปนี้ครับ ที่ผมแน่ใจว่าจะช่วยคุณจากการตกเป็นเหยื่อของโลกภายนอก และเป็นอิสระจากความรู้สึกเลวร้ายทั้งหมด บทเรียนที่หนึ่งครับ ช่วงเวลาปัจจุบันขณะนี้ เป็นสถานที่เดียวที่ปลอดภัยที่สุดที่คุณจะหาได้ ความสงบจริงๆ และอิสระจริงๆ มันเกิดขึ้นได้แค่อยู่ในนะโมเมนต์ขณะนี้ครับ มันอาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่เมื่อคุณสามารถดำดิ่งกับความจริงข้อนี้ได้ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณจริงๆ อดีตทั้งหมดที่คุณเคยคิดว่ามันสำคัญ ต่อการคิดซ้ำๆ คิดย้ำๆ มันจะหายไปครับ เพราะมันไม่มีพื้นที่ให้อยู่ตรงนั้น เมื่อจิตใจของคุณอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ หรือแม้กระทั่งอนาคตเองที่ยังมาไม่ถึง มันก็มีชีวิต มีตัวตน มีน้ำหนักได้ อยู่แค่ในจินตนาการของคุณ เท่านั้นครับ แล้วความกังวลที่มันดึงคุณออกจากตอนนี้ได้ มันก็คือการที่ดึงคุณเข้าสู่โลกของความเป็นไปได้ ที่คอยจินตนาการว่า ถ้าหากมันเป็นแบบนี้ มันสร้างความกลัวจากความว่างเปล่าที่ไม่มีอยู่จริงที่เราแต่งขึ้นมาครับ แต่งความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดเพื่อโน้มน้าวตัวเองว่าอันตรายมันใกล้เข้ามา ทั้งๆที่ความเป็นจริง มันไม่ได้มีอะไรเลยครับ และด้วยเพราะว่าคุณพยายามจะคิดวนซ้ำกับความกลัวที่มันอยู่ในจิตใจของคุณที่สร้างขึ้นมาเอง ร่างกายของคุณและอารมณ์ของคุณ มันก็เริ่มต้นที่จะมีปฏิกิริยาทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องจริง แม้ว่าในความจริงในตอนนี้ที่ตัวคุณนั้นปลอดภัยอย่างมาก ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ แต่ความกังวลกลับทำให้คุณนั้นอยู่ในอนาคตที่ไม่ได้มีอยู่จริง แทนที่จะได้มีประสบการณ์กับปัจจุบันขณะกับสิ่งที่มันเป็น ความทุกข์ของคุณครับเลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แค่ในหัวของตัวคุณเท่านั้น และนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันทรงพลังของความคิดเรา มันสามารถขโมยคุณออกจากความสงบที่มันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ได้ แต่เมื่อไหร่ครับที่คุณสามารถดึงสติและความรู้ตัว ความเท่าทันกลับมาสู่ความเป็นจริง และสิ่งที่เป็นไปในตอนนี้ได้ ลมหายใจของคุณที่หายใจออก หายใจเข้า ความรู้สึกของเท้าที่เหยียบพื้นอยู่ และเสียงที่มันอยู่รอบตัวคุณครับ การเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกมันจะเกิดขึ้น ระบบประสาทของคุณจะเริ่มต้นสงบลง อกของคุณจะรู้สึกเบาขึ้น และความคิดของคุณมันจะช้าลง เพราะปัจจุบันครับไม่ใช่แค่ไอเดียหรือความคิดเท่านั้น แต่มันคือสถานที่เป็นพื้นที่เดียวที่ชีวิตของคุณนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ อะไรก็ตามที่มันนอกเหนือสิ่งอื่นจากนั้น มันเป็นแค่เสียงครับ แล้วตรงนี้ครับที่มันสำคัญที่สุด ความกังวลไม่สามารถมีน้ำหนักในตัวของมัน เมื่อคุณนั้นอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เพราะความกังวลมันได้รับการป้อนพลังงานจากจินตนาการครับ แต่มันจะตายตอนที่ความจริงของคุณนั้น คือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญที่สุด มันจะไม่มีพื้นที่ให้กับความกลัวเกี่ยวกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งแม้ว่าจิตใจของเราจะคอยดึงเรากลับเข้าสู่ความกังวล ถึงแม้ว่ามันจะคอยกระซิบว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นล่ะ ถ้าพรุ่งนี้มันดึงข่าวร้ายมาสู่ชีวิตของเรา ก็ขอให้ดึงสติกลับมาครับ แล้วจำไว้ว่า คุณไม่ได้จำเป็นต้องแก้ปัญหาอะไรของอนาคต เพราะไม่ได้มีอะไรในอนาคตที่รอให้คุณไปพบเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่มันจะเกิดขึ้นในวินาทีต่อไป ในช่วงเวลาต่อไป คือสิ่งที่คุณตัดสินใจทำและใช้ความรู้สึกส่วนตัว ดึงดูดมันเข้ามาเท่านั้น นี่คือวิธีคิดที่ผมบอกกับตัวเองอยู่เป็นประจำครับ เมื่อไหร่ที่ผมพบเจอกับความกังวลที่มันเกิดขึ้น ให้เตือนสติกับตัวเองว่า ภาพของอนาคตที่สมองวาดให้ ถึงโมเมนต์ที่เลวร้ายที่มันจะเป็นไปได้ ไม่ว่ามันคืออะไร มันไม่เคยเป็นของจริงครับ และต้นเหตุของสิ่งที่มันจะเป็นไปในแต่ละวินาทีต่อจากนี้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผมตัดสินใจทำและรู้สึกในตอนนี้เพียงเท่านั้น หลายอย่างในชีวิตครับ ที่เรามองว่ามันคือความโชคร้าย แต่จริงๆมันคือวิธีที่เราตอบสนองผ่านจิตใจของเราเอง หรือเหตุการณ์หลายอย่างครับ ที่เราเป็นคนตัดสินใจและดึงดูดเข้ามาเอง เพราะอย่างนี้ครับ โลกภายนอกจึงไม่ได้มีแผนอะไรรอรับคุณอยู่ ไม่ได้มีแผนอะไรที่จะทำร้ายชีวิตของคุณ โลกภายนอกไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันเกิดขึ้นจากตัวของคุณครับ แม้กระทั่งปัจจุบันขณะที่คุณมองเห็นอยู่ทุกๆโมเมนต์ ทุกๆเหตุการณ์ไม่ว่าตอนนี้ครับ คุณทำอะไรอยู่ มันคือภาพฉายจากอดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่ง ในวินาทีในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ทั้งหมด ร่างกายของคุณไม่ได้ถูกโลกภายนอกบังคับให้ขยับไปเอง แต่มันคือการสะท้อนทุกอย่างจากวิธีที่คุณตัดสินใจ จากสิ่งที่คุณรู้สึกและคุณเชื่อ ทุกอย่างทุกเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ตรงหน้าตอนนี้ครับ คือสิ่งที่ยืนยันความรู้สึกและความเชื่อของคุณที่คุณคิดไว้ทั้งหมด ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเห็นมัน คุณพบเจอมันอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องราวแบบไหน คุณส่งสัญญาณ ส่งความรู้สึก ขอให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ว่าจะถูกใจคุณหรือไม่ก็ตาม เพราะอย่างนั้นครับ ปัจจุบันขณะหรือสติของคุณ คือพื้นที่ที่มันจะสามารถทำให้คุณนั้น ควบคุมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปได้ ผ่านการสังเกตความคิดของตัวเอง และจงใจคิดเพื่อสร้างความรู้สึกดีๆ ตามที่ตัวเองต้องการ บทเรียนที่สองครับ การยอมรับไม่ใช่เท่ากับการยอมแพ้ มันคือการอนุญาตให้ตัวคุณนั้นได้พักหายใจบ้าง ความผิดพลาดของคนส่วนใหญ่ครับในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คือการที่เขาเข้าใจว่าการยอมรับอะไรบางอย่าง เท่ากับความอ่อนแอ มันทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่มีวิธีคิดที่อ่อนแอ เราคิดว่าถ้าเรายอมรับบางอย่างที่มันเจ็บปวด มันจะหมายความว่าเราหยุดพยายาม มันทำให้เราดูเหมือนคนที่ล้มเหลวหรือยอมแพ้ที่จะเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วความหมายของการยอมรับในคำสอนของพุทธศาสนานะครับ มันแตกต่างจากความหมายที่เราเข้าใจมัน มันไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราจะไม่ทำอะไรอีก หรือการที่เราช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้ แต่มันเกี่ยวกับการปลดปล่อยอะไรก็ตามที่มันหนักอยู่ข้างในใจ หรือความอยากจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวของเรา ให้ลองสังเกตดูได้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณต่อต้านกับสิ่งที่ชีวิตมอบมาให้ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย หรือการล่าช้า หรือปัญหาที่ไม่คาดคิด คุณกำลังสร้างความตึงเครียดภายใน ความตึงเครียดที่กลายเป็นความทุกข์ กลายเป็นจุดสะดุดของชีวิตที่ไม่ได้มาจากตัวของเหตุการณ์เอง แต่มาจากวิธีที่จิตใจของคุณนั้นพยายามต่อสู้ว่ามันไม่ใช่ความจริง เพราะงั้นการยอมรับมันหมายถึงการที่เรามองตรงไปที่ความจริงในตอนนี้ครับ แล้วก็ตรงไปตรงมาบอกกับตัวเองว่า มันเกิดขึ้นแล้ว และตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น มันไม่ได้หมายความว่าเราให้ความสนับสนุน มันไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นจะไม่สนใจอะไรอีกแล้ว มันแค่หมายถึงว่าคุณหยุดจะเสแสร้งว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง มันจะทำให้คุณหยุดรดน้ำหรือใส่ใจไปกับการให้พลังงานที่จะขอให้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันสามารถแตกต่างหรือเปลี่ยนไปได้ ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เป็นอดีตไปแล้ว เพราะการที่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงหรือใส่ความคาดหวังว่าเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงไป ลงไปในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันจะทำให้ภายในบางอย่างของคุณครับ อ่อนแอและบอบบางลง เพราะอย่างนั้นการยอมรับจะทำให้คุณนั้นสามารถอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้ด้วยความรู้สึกที่ดีครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหยุดถกเถียงกับความเป็นจริงของโลกใบนี้ และอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกสิ่งที่อยากจะรู้สึก โดยไม่มีการตัดสิน โดยไม่มีการละอายใจ และนั่นแหละครับคือจุดที่การเยียวยารักษาทางใจของตัวคุณมันเริ่มต้นขึ้น ซึ่งนี่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณหยุดที่จะเติบโตหรือหยุดที่จะพัฒนาเหตุการณ์ชีวิตของตัวเอง มันเป็นแค่การหยุดคาดหวังว่าชีวิตมันจะต้องสอดคล้องหรือเป็นไปตามแผนของตัวเอง เพื่อที่จะได้รับความสุขหรือความสงบทางใจ ถ้าอย่างนั้นนะครับ การเข้าใจแบบนี้ครับ มันจะทำให้คุณมองเห็นว่าจริงๆแล้ว ความสงบมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์หรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปตามทางที่คุณวางหรือคิดไว้ แต่ความสงบคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ได้ต้องการสิ่งต่างๆให้เป็นไปตามที่ตัวเองคิด มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่า ถ้ามันเป็นไปตามนี้ ฉันก็มีความสุข แต่ถ้ามันจะไม่เป็นไปตามนี้ ฉันก็จะมีความสุขเหมือนกัน คุณค่าในตัวของคุณทุกความรู้สึกและความสงบของคุณ มันจะไม่ถูกบั่นทอน ไม่ถูกสั่นคลอนจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตาม โลกภายนอกจะไม่กำหนดวิธีที่คุณนั้นรู้สึก มันจะทำให้คุณเดินไปข้างหน้าต่อได้ครับ โดยที่ไม่ต้องมีความกังวลและความตื่นตระหนกเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะเป็นการมองเห็นชีวิตด้วยความเข้าใจแบบกระจ่าง และมันก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณคิดว่าคุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้แล้ว แต่ก็เป็นเพราะว่าคุณนั้นไม่ได้มีความต้องการที่จะเอาชนะชีวิตของตัวเองอีกต่อไป คุณแค่สามารถมีความสุขที่จะเดินไปกับชีวิตของตัวเองได้ แล้วเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ การไม่เอาชนะชีวิตไม่ได้หมายถึงหยุดเอาชนะเป้าหมายชีวิตของตัวเอง การไม่พยายามเอาชนะชีวิตมันหมายถึงการที่คุณไม่ได้พยายามจะยึดติดกับเงื่อนไขว่าทุกก้าวของชีวิตต้องเป็นไปตามแผนและเป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังไว้ ในขณะเดียวกันที่คุณก็สามารถประยุกต์ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้ สามารถสงบสุขได้ในทุกๆก้าว โดยที่ยอมรับได้ไม่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนหรือไม่ ในขณะที่เป้าหมายของคุณนั้นคือหมุดหมายสำคัญที่คุณจะต้องไปให้ถึงอยู่ดี และนี่ครับคือความหมายที่ถูกต้องของการยอมรับ บทเรียนที่สามครับ ไม่ใช่ทุกความคิดหรือความเชื่อที่ควรได้รับความสนใจจากตัวของคุณ แม้ว่าจิตใจของเรานะครับ จะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ แต่มันก็สามารถเป็นอะไรที่มีความน่าหนวกหูอยู่ดี หรือเกินกว่าจะรับไหวในบางครั้ง เพราะในแต่ละวันของเราครับ เป็นพันๆความคิดของเราที่มันผ่านเข้ามา บางอย่างเป็นประโยชน์ แต่หลายอย่างมันก็เป็นแค่การวนซ้ำ แล้วส่วนใหญ่ดันเป็นฝั่งของที่มาจากรากของความกลัวและความสงสัยเป็นหลัก ที่มันจะสะกิดให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงกับตัวเอง และตัดสินใจพลาดได้ ดังนั้นอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ คือความคิดไม่เท่ากับตัวของเรา ยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจประโยคนี้ได้จริงๆ มันจะเปลี่ยนโลกภายในทั้งหมดของคุณครับ แค่เพียงเพราะว่าความคิดมันปรากฏขึ้น ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความจริง และมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องให้ความสนใจทั้งหมดไปที่ความคิดนั้น เพราะส่วนใหญ่ความกังวลมันจะชอบป้อนพลังงานให้กับความคิดที่ไม่ถูกเช็ค หรือไม่ถูกสำรวจหรือตรวจสอบ แล้วมันก็จะมาเป็นรูปแบบของคำถามเงียบๆอย่างเช่น แล้วถ้ามันมีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้น ก่อนที่คุณจะตระหนักรู้ได้นะครับ คุณก็จะจับความคิดนั้น แล้วก็เริ่มสร้างภาพเหตุการณ์ จนเกิดเป็นความกังวลและความตื่นตระหนกในที่สุด มันจะเริ่มสร้างแรงสั่นสะเทือนทางความรู้สึกให้คุณนั้น รู้สึกสั่นคลอนและสูญเสียความมั่นใจ แล้วแรงสั่นสะเทือนนี้ครับก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เพราะว่าเป็นความจริงที่คุณมองเห็น แต่เป็นเพราะจิตใจของคุณเองครับ ที่มันโน้มน้าวให้คุณเชื่อว่ามันคือโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริง ทั้งๆที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงครับ และนี่คืออันตรายที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกความคิดที่คุณอาจจะไม่เท่าทันรู้ตัว มันจะลากคุณออกจากปัจจุบันขณะ แล้วเข้าสู่โลกที่มีแต่ความกลัว ความเครียด และความเหนื่อยล้า และการรู้ตัวการอยู่กับปัจจุบันนะครับ มันทำให้คุณสามารถสังเกตมองเห็นความคิดเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นได้ทีละความคิด เมื่อจิตใจของคุณส่งเสียงออกมาอย่างเช่น ฉันดีไม่พอ ฉันไม่น่าจะรับมือกับสิ่งนี้ได้ หรือทุกอย่างกำลังจะพังลง คุณไม่จำเป็นต้องแพนิคหรือเครียดไปกับมัน หรือต่อสู้ต่อต้านมัน คุณแค่ต้องหยุด สูดหายใจลึกๆ และนึกถึงตัวเองกับความจริงที่ว่ามันเป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง แล้วฉันไม่จำเป็นต้องเชื่อมัน การรู้ตัวที่เรียบง่ายแบบนี้นะครับ มันสามารถหยุดวงจรก่อนที่มันจะเริ่มต้น วงจรของการจับความคิดมาสร้างภาพ ภาพที่ฉายในหัวจนสร้างแรงสั่นสะเทือน วงจรเหล่านี้ครับ สามารถจบได้ด้วยการอยู่กับปัจจุบันขณะหรือการรู้ตัว ซึ่งการฝึกฝนนะครับ มันจะสร้างพื้นที่ระหว่างตัวคุณและความคิดของคุณ คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณติดกับดักไปกับทุกความกลัวจากความคิด คุณจะเริ่มต้นมีประสบการณ์กับอิสระมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าจิตใจของคุณมันเงียบไปเลยนะครับ แต่เป็นเพราะคุณไม่ได้พยายามจะตามไปกับทุกเรื่องราวที่มันเล่าผ่านจิตใจของคุณเอง ความคิดจะยังคงสามารถผ่านและไหลเข้ามาได้เรื่อยๆ แต่มันจะไม่สามารถควบคุมคุณได้ในแบบเดิม ยิ่งคุณมองเห็นสังเกตมันได้เท่าไหร่ คุณจะกลับเข้าสู่ความสงบและรู้ตัวภายในตัวของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น นี่แหละครับคือพลังของการมีสติรู้ตัว มันจะฝึกให้คุณอยู่กับตรงนี้ แทนที่จะตอบสนองกับทุกอย่างที่ความคิดของคุณเป็นตัวสร้างขึ้นมา บทเรียนที่สี่ครับ ปล่อยวางกับการควบคุมที่คุณไม่เคยจำเป็นต้องแบกมันไว้ หนึ่งในแหล่งพลังงานของความกังวลที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราครับ มาจากความเชื่อที่หลอกลวงเราว่า คุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ ความเชื่อที่เราคิดว่าถ้าเราคิดมันมากพอ วางแผนคิดไกลมากพอ ละเอียดมากพอ หรือพยายามฝืนมากพอ มันสามารถทำให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการได้ เราบอกกับตัวเองว่า ถ้าเราพยายามจะตื่นตัวหรือตื่นตระหนกอยู่ตลอดเวลา เราจะสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งแย่ๆไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ มันจะทำให้เราหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกๆคนนั้นอยู่ในเส้นทางที่ตัวเองต้องการได้ ความเชื่อนี้ครับ ในขณะที่เราเข้าใจมันได้ แต่มันคือการฝังรากลึกที่หนักที่สุดของการแบกรับ เพราะด้วยความจริงของโลกใบนี้ที่มันสวนทางกับความเชื่อนี้ คือไม่ว่าคุณจะพยายามมากขนาดไหน มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกินการควบคุมของคุณอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกการตัดสินใจของคนอื่น เหตุการณ์ที่คุณคาดเดาไม่ได้ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกและอารมณ์ของคุณเอง การพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่นำความสงบเข้ามาสู่ตัวคุณ มันจะสร้างความกังวลและหวาดระแวงที่ถูกสร้างขึ้นในชีวิตจากความกลัวของคุณ ไม่ใช่ความเป็นอิสระ เพราะอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจ คือเรานั้นทำทุกๆเหตุการณ์ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ คุณแสดงตัวทุกครั้งอย่างเต็มใจ คุณใส่พลังงานไปกับสิ่งที่มันสำคัญ และคุณก็ตอบสนองกับทุกสิ่งทุกอย่างแบบมีสติ แต่ที่เหลือนับจากนั้นคือคุณต้องปล่อยครับ คุณต้องเชื่อในกระแสของชีวิตที่มันประคับประคองคุณ ให้คุณไปในที่ที่คุณนั้นต้องไป และคู่ควรที่จะอยู่ในแต่ละช่วงเวลา ต่อให้มันจะเป็นเส้นทางที่มันแตกต่างไปจากที่คุณจินตนาการไว้ การปล่อยวางครับจึงไม่ได้หมายถึง คุณหยุดให้ความสนใจกับทุกอย่าง มันแค่หมายถึงว่าคุณหยุดเป็นทุกข์ไปกับสิ่งที่คุณนั้นไม่สามารถควบคุมได้ตั้งแต่ต้น เป็นการทำความเข้าใจและสมดุลชีวิตระหว่างสิ่งที่คุณควบคุมและตัดสินใจทำด้วยตัวเองได้ กับสิ่งที่มันไม่มีวันอยู่ในการควบคุมของคุณเลย เพราะงั้นสิ่งนี้นะครับ ไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือความแข็งแกร่งที่มีความหมายแตกต่างจากที่เราเข้าใจเท่านั้น เป็นความแข็งแกร่งที่มาจากการรู้ว่าความสงบคือสิ่งสำคัญมากกว่าความเพอร์เฟกต์ ความจริงที่มันสำคัญที่สุดคือการที่เข้าใจว่าอนาคตไม่ใช่อะไรที่คุณจะสามารถสร้างมันหรือปรับโฉมมันด้วยความกังวล แต่มันสามารถสร้างและปรับโฉมได้ผ่านการกระทำการตัดสินใจทั้งหมดของคุณ พร้อมกันกับความเชื่อใจในกระแสของชีวิต ซึ่งกระแสของชีวิตที่ผมพูดถึงมาตลอดนะครับ คือกฎของแรงดึงดูดหรือกฎของจักรวาล ที่วางสิ่งที่คุณคู่ควรไว้ตลอดทางที่คุณเดินหน้าไป ตราบใดที่ความรู้สึกและการตัดสินใจของคุณครับ มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา จักรวาลจะเซฟหรือปกป้องคุณอยู่เสมอ หายใจลึกๆครับ แล้วก็เชื่อใจ ให้ปล่อยวางการควบคุมทั้งหมด ศิโรราบไอเดียว่าคุณนั้นต้องทำทุกอย่างได้อย่าง perfect ด้วยการตั้งเงื่อนไขว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่คิด ให้ลองยอมรับว่าความผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้ครับ เพราะความผิดพลาดก็ไม่เคยเท่ากับเป็นเรื่องที่แย่ ความผิดพลาดมันแค่หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะดีที่สุดเสมอ ความผิดพลาดจึงหมายถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ เพื่ออยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้อง แผนการกิจวัตรอาจจะต้องเปลี่ยนไปบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายหรือความสำเร็จสุดท้ายที่คุณต้องการ มันจะไม่เกิดขึ้น ให้เริ่มต้นเชื่อใจครับว่า กระแสของชีวิตมีความอัจฉริยะเป็นของตัวเอง คุณไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง และไม่จำเป็นต้องเจอทุกคำตอบ เพื่อจะเชื่อมั่นในกระแสของชีวิต คุณแค่ต้องสุขสงบกับความจริงสี่ข้อนี้ และไม่ต่อต้านมันครับ กลับเข้าหาตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณนั้น โชคดีขึ้นได้ อยู่ในที่ที่ถูกต้องและดีที่สุดได้เสมอ แม้ว่าจะมีจุดที่มันไม่เป็นอย่างที่คาดคิดบ้าง แต่คุณก็จะมองไม่เห็นสิ่งโชคร้ายอีกเลยในชีวิตครับ ขอให้ความรู้ดีๆในคลิปนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุข มีแต่ความโชคดี และเป็นปีที่ดีกว่าทุกปี ผมขอบคุณจากหัวใจนะครับ ที่ยังรับฟังและติดตามผมมาตลอด ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม